ในไรไหวๆไหมคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะวันนี้ แวบแวบแวบ ปกติเขาจะไม่ออกมานะคะ วันนี้นึกไงไม่รู้ค่ะออกมานะคะ แล้วก็มานอนนิ่งหรือไม่สบายก็ไม่รู้นะคะ แมวขาวค่ะ ขี้ตกใจนะคะตัวเนี้ย แต่สวยมากตัวเขาอ้วนใหญ่แล้วก็หางฟูนะคะ เหมือนกระรอกเลย วันนี้มาชมสวนมั้งเนี่ยอารมณ์ดี เอามอบอยู่มอบอยู่ อืม ใส่แล้วไม่สบไม่ค่อยสบายมาหายากกินนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยดิตกใจก็ตกใจนะวิ่งหนีก็ไม่เป็นไร